One News ตรงไปตรงมา
เดี๋ยวเราไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านอีกที่หนึ่งนะครับโดยชาวบ้านที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบคุณภาพของน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสียนิคมอุตสาหกรรม 304 จังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งได้ปล่อยน้ำเสียลงในคลองระบมแหล่งน้ำสำคัญที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำบางปะกงที่ฉะเชิงเทราขณะเดียวกันก็พบปัญหาน้ำเน่าเสียจากกากมันสำปะหลังซึ่งที่ผ่านมาเคยร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับติดตามประเด็นนี้จากรายงานของคุณวินัยทรศรีหาคลังครับ
ทหารชุดปฏิบัติการพิเศษกิจการพลเรือนมณฑลฐานบกที่ 12 ค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบคลองลำรางและท่อระบายน้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียนิคมอุตสาหกรรม 304 อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาแหลมจันทร์หมู่ 3 ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้องเรียนว่านิคมอุตสาหกรรม 304 ปล่อยน้ำเสียลงคลองระบม แหล่งน้ำธรรมชาติเขตรอยต่อจังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้เกิดข้อกังวลว่า อาจกระทบกับระบบนิเวศ เนื่องจากน้ำคลองระบมจะไหลลงสู่คลองท่าลาดก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำบางปะกง เจ้าหน้าที่นิคมอุตสาหกรรม 304 ให้ข้อมูลว่าน้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงาน 120 แห่งในนิคม ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 22 กิโลเมตร จะถูกส่งต่อผ่านท่อระบายน้ำ ที่ฝังลึกลงใต้พื้นดินกว่า 1 เมตรนำมาใช้หมุนเวียนในไร่ยูคาลิปตัสเนื้อที่กว่า 15,000 ไร่ และยืนยันว่าทั้งหมดนี้ผ่านกระบวนการบำบัดมาแล้ว ซึ่งจากการตรวจสอบเส้นทางการระบายน้ำพบว่า ปลายน้ำไหลลงสู่คลองระบมจริง พระอาทรปัญญาทีโปรองเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แดงและชาวบ้านตำบลเขาหินซ้อนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะข้อกังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพ เพราะเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่จะนำไปผลิตน้ำประปาให้กับชาวบ้าน
หน่วยงานไหนที่เขาจะลงมาฟื้นฟูสภาพในน้ำในคลองแหล่งธรรมชาติเนี่ย น้ำในคลองบ่อน้ำคลองระบมเนี่ยใช้ทำประปาเลี้ยงปลาในกระชังอะไรอย่างเงี้ย ก็กังวลอยู่ว่าจะมีหน่วยงานไหน ลงมาช่วยดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ด้านร้อยโทอุทิศขันเงินชุดปฏิบัติการพิเศษกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 12 ค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีระบุว่าเตรียมประสานอุตสาหกรรมจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำ พร้อมตรวจสอบว่าการปล่อยน้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานอุตสาหกรรมลงสู่แหล่งธรรมชาติสามารถทำได้หรือไม่
แต่ละเส้นทางที่ไหลผ่านเมื่อกี้นี้นะครับก็จะให้ ผมก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับมาตรวจสอบว่าคุณภาพของน้ำเนี่ย มันผ่านเกณฑ์หรือเปล่าครับ
ไม่เพียงเท่านี้จากการลงพื้นที่ตำบลท่าลาดอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ติดกับอำเภอพนมสารคามยังพบปัญหาน้ำในคลองชำนีเอื้อยเน่าเสียจากกากมันสำปะหลังของโรงงาน3แห่ง ซึ่งนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาตายเกลื่อนคลอง วินัยทร ศรีหาคลังรายงาน
One News ตรงไปตรงมา